ท่ามกลางกระแสความกดดันทางการเมือง ไปยังนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ให้แสดงความรับผิดชอบ ทางการเมือง ในกรณี คลิปเสียง ที่คุยกับสมเด็จฮุนเซน และก็สร้างความเสียหาย ให้กับประเทศชาติ ก็มีกระแสข่าว หรือโผ การปรับครม.ออกมา บางกระแสบอกว่า ได้ นำขึ้นทูลเกล้า เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงอยากจะตั้งข้อสังเกต เกี่ยวกับการปรับครม.ของนางสาวแพทองธารชินวัตร หรือว่าอุ๊งอิ๊ง2ใน3ประเด็นดังนี้ครับ 1. มีการ เร่งรีบ นำเสนอหรือ ทูลเกล้า รายชื่อ คณะรัฐมนตรีที่ ปรับปรุงใหม่ อย่างรวดเร็ว มีการ ตรวจสอบ ประวัติ ว่าขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญหรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องด้านจริยธรรม มีการเร่งรีบ ให้มีการตรวจสอบให้เร็วที่สุด เพื่อจะนำรายชื่อทูลเกล้าให้เร็ว ก่อนที่จะ ถึงวันที่1กรกฎาคม เพราะถ้าช้าไปกว่านี้ ในวันเสาร์ที่ 28 มีม็อบมาร่วมชุมนุมเป็นจำนวนมาก สร้างแรงกดดัน ให้กับ รัฐบาล และ ถ้าล่วงเลยไปถึงวันที่1กรกฎาคม ถ้าหากศาลรัฐธรรมนูญ รับคำร้อง และมีคำสั่งให้นางสาวแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่ ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ก็จะเกิดสูญญากาศ ของผู้ที่จะต้องนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้า เพื่อลงพระปรมาภิไธย ซึ่งอาจจะเป็นข้อกฎหมาย หรือมีปัญหาทางข้อกฎหมายถ้าหาก จะให้รักษาการ นายกรัฐมนตรีเป็นผู้ทูลเกล้าและ ลงพระปรมาภิไธย เพราะการนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องเฉพาะตัวของนายกรัฐมนตรี 2. มีกระแสข่าว เรื่อง นางสาวแพทองธาร ชินวัตรนายกรัฐมนตรี จะควบตำแหน่งรัฐมนตรีไปด้วย เริ่มต้นจากจะควบ ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แล้วก็มีการปฏิเสธ ล่าสุดมีกระแสข่าวว่า นางสาวแพทองธารจะควบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งเป็นกระทรวงเดียว ที่มีความเหมาะสม กับ ความรู้ความสามารถ ของนางสาวแพทองธารเป็นอย่างยิ่ง มีความจำเป็นที่จะต้องควบรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เพื่อป้องกัน หรือกันเหนียว กรณีที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ก็สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้ ซึ่ง ใช้วิธีการเดียวกันกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่ถูก สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่สามารถ ไป นั่งทำงานหรือปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ จึงเป็นการ ควบตำแหน่ง แบบเอาอย่าง พลเอกประยุทธ์ 3. จะเห็นได้ว่าการปรับครม.ครั้งนี้ เป็นการปรับต่างตอบแทน เป็นเรื่องของ เด็กใคร เด็กคนนั้นจะได้ดี ไม่ได้เกี่ยวกับผลงานหรือความรู้ความสามารถ เป็นเรื่องของการต่อรอง ทางการเมืองหรือคะแนนเสียงทางการเมืองล้วนๆ เราจะเห็น การ จัดสรรตำแหน่งโควต้ารัฐมนตรี ไปตาม บทบาท ของก๊วนของแก๊ง ของพรรคการเมือง จะเห็นบางพรรค มีรัฐมนตรีว่าการ เกินจำนวนโควต้าสส บางพรรคเป็นพรรคเล็ก แต่ว่าได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงใหญ่กระทรวงเกรด A ถึงของกระทรวง บางคนเป็นรัฐมนตรี ในโควต้าเครือญาติ บางคนเป็นรัฐมนตรีต่างตอบแทนที่มี ปากเป็นกระบอกเสียงปกป้อง ทางการเมืองให้นายกรัฐมนตรี ในขณะที่ พวกสส ข้าวนอกนา หรือในต่างจังหวัดที่อยู่ไกลศูนย์อำนาจ อย่างเช่นสส ภาคอีสานของ พรรคเพื่อไทยหลายคน หรือผู้อาวุโส ของพรรคเพื่อไทยหลายคน ที่ไม่มีโอกาสได้ เป็นรัฐมนตรี เช่นนายวิสุทธิ์ชัยนรุณประธานวิปรัฐบาล นายฉลาดขามช่วง ผู้อาวุโสจากจังหวัดร้อยเอ็ด หรือบุคคลอื่นๆ ที่ มีบทบาทและก็ช่วยเหลือพรรคแต่ว่าไม่ได้ใกล้ชิดศูนย์อำนาจไม่ได้ใกล้ชิด เจ้าของพรรคหรือผู้มีอำนาจตัวจริงในพรรค บางคนใกล้ชิดกับ อดีตนายกรัฐมนตรี ที่อยู่แดนไกล ก็สามารถที่จะ เข้ามา รับตำแหน่งรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง จากปรากฏการณ์3เรื่องนี้ เราก็จะเห็นว่าการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งนี้ เป็นเรื่องรีบเร่งประเภทสุกเอาเผากิน และประเภทต่างตอบแทน หวังที่จะใช้คะแนนเสียงสสของพรรคการเมืองต่างๆค้ำจุน บัลลังก์นายกรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตร ซึ่งจะต้องพิสูจน์กันต่อไปว่า นางสาวแพทองธารจะอยู่บนเก้าอี้นายกรัฐมนตรี ไปได้สักกี่น้ำ